ทุกทีนี่แม่งเป็นลูกศิษย์กูนี่แบบพวกผีไม่กล้ายุ่งไอ้นี่แสดงว่าเลีย ค่ะ ไอ้นี่ทำอะไรนะ ปวดคอปวดบ่าอะไรท้องแข็งถ่ายไม่ดีไอสัตว์ขี้ไม่ออกมาหากู ปวดตามเนื้อตามตัวหูอื้อต่างหากไปหาหมอดีไหมเจ๊ ฮะมีไข้สูงกว่า 37.5 องศาเป็นหรือเปล่า เป็นโควิดไหม เอาเหรอเอาดิบอกน้าซอยหน่อย ไปเรียกน้าซอยหน่อย น้าซอย เรียกน้าซอยหน่อยขอประตูเรียกอะ แบบเก่า300เท่าไหร่กูจำไม่ได้ว่ะเหี้ยกูจำราคามึงซื้อเท่าไหร่อะ เหรอ200ก็200กูจำราคาไม่ได้ไป เท่าไหร่ เอามา เฮ้ยมาจากจังหวัดไหนวะ ฮะออกใกล้ๆมารถเลย โอเคอันนี้ไป เนื้อสำเร็จเนื้อเงินไม่มีแล้วหมดแล้วเนื้อเงินหมดนานแล้ว เงินไม่เหลือเลย ธรรมดา850เอามาปิดเปิดแมทเฮ้ย
อะไรอ่ะ น้ำแดง
หลับตาทำจิตเป็นสมาธินะพนมมือ หลับตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาอิติปิโสภะคะวายะมะราชาโนทาเวสวโนมรณังสุขังโตนะโมพุทธายะทาเวสวโนจตุมหาราชิกายะขะพันตาภัททภูริโตเวสสะภุสะพุทธังอพุทโธทาเวสวโนนะโมพุทธายะนิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายะสิข้าพเจ้าขอเปิดทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะอะไรก็ดีที่อยู่ในร่างที่อยู่ในกายที่อยู่ในตัวมึงนะถ้าเกิดนะ มึง ฟังกูได้ยินเสียงกูนะให้มึงออกไปซะนะกูบารยาบาริกูบาริยาบาริยาบานิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายะสังติกายะสังติอนิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายะสังติกูบารยาบาริบาริกูบาริยาบาริยาบาริยาบาริเวสะภุสะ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  เวสะภุสะเวสะภุสะ เวสะภุสะกูบารยาบาริบาริเวสะภุสะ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 อนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนิกายกุบารยาบริกุบารยาบริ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 อนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสังติกุบารยากุบารยาบริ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 เวสะภุสะกุบารยาบริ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 เวสะภุสะกุบารอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกุบารยาบริบริบันกระบริยังบริบริบริกระบริอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกุบารยาออกมาลงมาลงมากุบารยาออกมาลงมากุบารบันกระอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายกุบารยกุบารยบริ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 มันติกุบารบริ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 สักขทาวุธังเวสะภุสะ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 สักขทาวุธังสักขทาวุธัง กบดิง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 สักกะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะ สักกะทาวุธังสักกะทาวุธังเวสะภุสะ สะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะ สักกะทาวุธังสักกะทาวุธังเจ๊ลืมตา มา ทำไมบอกว่าโดนของมีร่างทรงที่ไหนบอกว่าโดนของ ฮะ เอาน้ำมานะกินน้ำเอาน้ำมาขวดหนึ่งเตียหยิบน้ำให้ขวดหนึ่ง เลยมาหาเลยให้กูโดนของหรือเปล่าสงสัยดูคลิปมากหรือเปล่า หรือใครบังคับมา
อ้าว อยากมาหา
ขี้ไม่ออกใช่ไหม
ขี้ออกอยู่
อ้าวแล้วบอกขี้ไม่ออกท้องอืดกูจะงงเลย
ที่มันแน่น
ไอ้เหี้ยขี้ไม่ออกเยี่ยไม่ออกมาหากู โอเค
ขนาดที่มันตียังโดนแล้วกูจะเหลืออะไร
ไม่เหลือหรอกว่ามึงโดนเหมือนเดิมไอ้เหี้ย กูบอกกูอย่าห้ามเลียไอ้เหี้ยไปเลียแน่นอนถ้าไม่เลียนะไม่โดน กูว่าต้องเลียว่ะ กูบอกว่าเขาห้ามกูนะอย่าไป burn หมุน burn กูให้ไปนะตัวนี้นะขออย่างเดียวอย่า burn ไอ้เหี้ยอย่างน้อยต้องเลีย
นี่แต่ชี้หน้าพี่ตีแต่นี่คือพี่มันตีครับ
จ่ายก็จ่ายไปเลยไม่เป็นไรหรอกเขาจ่ายแล้วไป โอเคใจเลยรู้อยู่ ไม่ เอาคิวต่อไปใครวะอ๋อไอ้เชี่ยนั่นยังไม่มา อย่าเพิ่งไอ้นั่นจะลงเสน่ห์นี่คิวที่ไหนแล้วเจ้า ฮะ
40ค่ะ
40
40
โอเคนั่งข้างๆอันนี้มาทำไม อันนี้มาด้วยกันไหมเนี่ย
มาด้วยกันค่ะ
อ๋อตายมาทำอะไรนั่นนี่เรา ไม่โดนนะไม่โดนไม่ต้องไปฟังใครนะมันเป็น วาระกรรมนะเอาเถอะแล้วมึงจะดีขึ้นนะกินให้หมดเลยเอาจริงๆอันนี้เอาไปนั่งกินข้างๆเอามา เปิดยานทำไมมียานอะไรวะ
นวดไทย
เอามา ใกล้นะโอเคนะ มีตังค์เปล่า ฮะ
มีค่ะ
แน่นะทำงานอะไร
ค่ะ
ทำงานอะไร
นวดไทยค่ะ
นวดไทยเอาคนละ100แล้วกันนะเก็บไว้100นะโอเคอันนี้เอาไปเอานี้หยอดมึงก็หยอดก่อนเดี๋ยวมึงเอาเดี๋ยวมึงหยอดหมด ไป
จะปอปุ๋ยอีกครับ
เดี๋ยวหยอดหมดอันนี้ใส่กระเป๋านะเก็บไว้นะ เก็บไว้ อันนี้มา ปวดหัวที่หายเลยกูวันนี้ เอานี่ออกนะเอาแมสออกนะมีปูอยู่เหรอ เอามาคุยกันมาคุยกันนะมาคุยกันนะหลับตานะอย่าฝืนนะหลับตานะ อิติปิโสภควายะมะราชโนทเวสวโนมรณังสุขังโตนะโมพุทธายะทเวสวโนจะโตมหาราชิกายะขะพันตาพัทธภูริโต เวสสะพุสะพุทธังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตข้าพเจ้าขอเปิดทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะอะไรก็ดีที่อยู่ในตัวอะไรที่ดีที่อยู่ในกายนะขอให้ลงมานะอุบาริกบาริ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 ลงมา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 ลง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 มาลงมาลงอุบาริบาริลงมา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 อนิจจานิจจา เจโตเจโต ปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสังสีนะลงมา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 เลยลงมาเลยกูบาริลงมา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 กูบาริลงมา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 ลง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 เอาลงลงกูบาริกูบาริบาริลงมาลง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 กูบาริบันการบาริบาการลงมาลงมาลงมาเอาหมากหน่อยไหม หมากไหมไม่เอาหมากเอาเหล้าเปล่าไม่เอาเหล้า สายยานอันใดว่ามาเดี๋ยวเปิดให้เอาฮะมันอยากรู้เหลือเกินเนี่ยฮะเปิดยานแล้วเนี่ยเอาเปิดยานเปิดทุกอย่างปู่ชีวกหรือไงใช่ไหมแค่นั้นแหละเป็นปู่ชีวกเป็นบริวารกันมาแต่ในอดีตชาติกับปู่ชีวะกับโกมาลาจารย์ถูกไหมเขาบูชาทำดีอยู่หรือเปล่า นะ ขออนุญาตที่เอ่ยชื่อเลยแล้วกันนะเพราะว่ามันคิวมันเยอะข้าต้องปลุกเสกรู้ไหมมันทำดีอยู่ไหมดีไหมน้ำหมากภูบุรีอะไรมีหมดถูกป่ะหมอชีวกนะต้องปรับอะไรไหมอยู่ที่บ้าน ปรับอะไรหน่อยไหม ไม่เอาหมากโอ้น้ำตาน้ำหูน้ำตาไหลน้ำตาไหลทำไม ฮะ เอาเปิดให้แล้วกันนะให้มัน เวลานวดคนนวดอะไรต่างๆเนี่ยนะมันจะได้ไม่เข้าไม่อะไรนะเอา สายยานพ่อปู่ชีวก ก็พอมาหาแล้วนะไม่เป็นไรได้ เอาแล้วให้มันจะดีไหมมันดีไหมดีอยู่นะ ไม่มีอะไรต้องเตือนต้องอะไรถูกไหม มีอะไรเตือนหน่อยไหม มีไม่มี
ทำดีอยู่แล้ว
ทำดีอยู่แล้วนะ ทำดีอยู่แล้วนะ
ช่วยเหลือคนอยู่แล้ว
เกิดมาเพื่อช่วยคนนะประมาณนั้นนะปู่ชีวกนะ อย่างนั้นก็ไม่มีอะไรนะ มีอะไรค่อยๆถอนไปนะถอยไปนะถอนไปถอยไปนะถอยไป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 ถอนไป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  โอ้ยปู่ มาอย่างไวตอนนี้ มารับปู่มา มาจากไหนจ๊ะ เมืองทองหนองจอกยูไนเต็ด ไม่ต้องให้กูดูหรอกกูไม่ดูหรอกที่หายให้แล้วก็คือให้แล้วกูไม่ใช่คนคิดเล็กคิดน้อยเอาไป เอามา นะ นะ ตอนนี้ทายินดีจะเอ็นดูสภาสัตโตวินาสันโตพุทธังคนรักกันมังคนชมคนหรืออหรืออผู้อผู้อนะยองงามนะชลิติอิติชตินาสังสีโมสังสีโมนาสีโมนาสังโมนาสังสีอิติชติมานิมานะโชคลาภมานิมาเงินทองในหุยมันด้วยเนื้อมือพื้นถือเอาไปรักกันนานๆนี่ผัวกับเมียใช่ไหมโอเค
เกิดมีก็มีงานเปียกเมืองทองมาช่วยอาจารย์
อ๋อได้เดี๋ยวรอมีงานปีอะไรต่างๆเดี๋ยวผมบอกแล้วกันนะใกล้แล้วแหละใกล้แล้ว
ผมติดตามอาจารย์ทุกวัน
โอ้เราโอ้ดีมากดีมากดีมากโอเคเชิญโอ้มาจากเมืองทองมารับเลย ลงแป้งอะไรกูเปิดให้แล้วเดี๋ยวไม่ลงเขาเนี่ย เดี๋ยว